เอาทำอะไรกันสองคนเนี่ย ฮะ เห็นหยัง
มาเบิ่งของฝากมาเบิ่งของฝาก
ของฝากเอาอ่านอ่านสิอ่านสิ
อ่านบ่เห็น
เอาไว้คุณเป็นคนอ่าน
ดูใบใหม่
โอ้อันนี้เป็นอันนี้ซื้อ
เอ๊ะจดหมายพายรัก
อีหยัง เอาจดหมายเอาอ่านมาฝากให้แอดแอดแอดสมุดเอาไปเอาไปบริจาคต่อใช่ไหม
เปิด บริจาค บริจาคต่อ
อ๋อ
ทำบุญต่อด้วย
จะให้ทำบุญต่อนะครับเอากำลังแกะนะครับแกะของครูก้อยนะ ที่
จากช่องวันใหม่สตูดิโอ
นำ ของส่งมาให้มีอย่างแน่นอนนี่นอกแกะแบบสดๆร้อนๆเลย้
โอ ย
อืม
หุย
จดหมาย จดหมายคือหลายนะครับ
บอกเป็นคาถาตัว
แนวอีหยังนี่จังคักจังแน่แท้
วันใหม่
อืม
สตูดิโอ
ชอไว้คุณชัยโยพี่น้องอาม
โอ้
ช่อง YouTube Khon Surin TV
คักแท้ โอ้
ช่อง YouTube วันใหม่สตูดิโอ
ของพวกนี้สิเอามาแจกกันบ่ครับ
แจกครับคนทำบุญครับคนทำบุญครับ
อ๋อ โอ้เพิ่นทำบุญมาเนี่ยเอาอย่างเนี้ยเสร็จ
ครับ เป็นผักขนหนูขนาดกลางครับ
ผ่าขนหนู
ครับ
อืม
เอาให้ เอฟซี
เป็นผ้าขนหนูให้
เอาให้
เอฟซี
อ่า
อยู่ที่หลักกิโลเดี๋ยวไผมามือนี่
แจก
แจกอย่างเดียวครับ แจกจนให้เบิดนี่แหละเดี๋ยวรอคนมานี่แจกเลย
นี่นะครับนี่นะครับนี่นะครับ
นะครับ ครับผมอ่ะก็ขอบคุณสำหรับช่อง วันใหม่สตูดิโอ
ไหนพิเศษให้จานยาตัวไหนครับ
นะครับ เอ่อในพิเศษอันไหนพิเศษอันไหน
เลือกเอาเลยครับ เอาสีชมพูเลยครับ
สีชมพูเลย
สีผู้หญิงสีผู้หญิงนะคะ
ครับ นี่เอาสีชมพูอ้ออ้อ
เออ
อ๋อ
อ้อเลยครับ
โอ้ยขากเนาะ
อ๋ออ๋อ
อาจารย์ยาต้องบอกเลขก่อนนะนี่ก่อนจะเอาพระคุณหนูไปนี่
เออ
เลขอะไร
เอาบอกเลขบอกความฝันหน่อย
เออบอกเลขบอกเบอร์ตัวเนาะ
มัน
อืม
มันไม่ฝัน
งวดนี้ฝันไหม
ไม่ฝัน
ไม่ฝันเลย
ไม่ฝันเลย เฉยๆ
โอ้ อาจารย์ยานคือซื่อๆแถงวันนี้โอ้ก็เยอะนะ
แต่บอกไว้หรอก
ประมาณกี่ผืนนี่ไว้ไว้คุณ
โอ้ยห้องไห้ก่อน
ประมาณหกสิบ
หกสิบผืน
ครับ
หกสิบผืนหกสิบคนอ่ะ
ครับ
อ่า
ใครมาวันนี้ได้แน่นอนนะครับ
ใครมาวันนี้ได้แน่นอนรวยรวย
รวยรวยเลย
เดี๋ยวจะเอาไปให้แจกคนป่วยเป็นโรคไตอีก
โรคไตอยู่โรงพยาบาล
แมนอีก
อืม
อีกอ่า อีกชุดหนึ่ง
อีกชุดหนึ่ง
ครับ
ครับอ่ะโอเคแจกให้เบิดแหละ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
อีหยังเนี่ย ปูจันแล้วสูบหญ้าป่ะน่ะ
ไม่สูบยาเนาะ
อืม
เอาปูจันยังยังสูบหญ้าควนหินหินเลยประเทศนี้ โอ้ยนะครับคุณผู้ชม เบิ้งนี่ปูจันสูบหญ้าแล้วครับ สูบหญ้าควรเลยนี่โอ้ใหม่ดีครับ ปูนอนตื่นหรือยังเนาะนี่เนาะตอนนี้ก็สายแล้วเด้อตื่นเด้อตื่นเด้อตื่นมาบอกเลขลูกหลานเด้อ ตื่นมาตื่นมา ตื่นมาบอกเลขลูกหลาน ครับ ตอนนี้ก็คือ อ่าช่อง วันใหม่สตูดิโอนะครับนำผาขนหนูมาให้กับ เอฟ ซี ให้กับคุณผู้ชมนะครับ ที่ชมช่อง ทางช่อง YouTube Khon Surin TV นะเดี๋ยวสิแจกให้นะครับสำหรับผู้ใดที่มาศาลตะเซศาลยมีศาลตะจัน หลักกิโล ดวงวิญญาณให้โชค หรือว่าหลักกิโลดวงวิญญาณสิบล้านแห่งนี้นะครับมือว่านนี่อาจารย์ย่ามือว่านนี่เป็นอย่างไรอาจารย์ย่ามีคนมาเทพื้นให้
เทพื้นให้ก็ถึกเนาะ
เขาถือเท่าใดล่ะ
จักเท่าใดเท่าใดดอก จักหมื่นดอก
ได้หลายหมื่นอยู่
หลายหมื่นอยู่
อ๋อเพิ่นเลย
เครื่องเขา
มาเทพื้นให้
มาเทพื้นให้เมื่อนั้นเพิ่นมาอันนั้นเด้มันมาจุดขอ
อ๋อ
แถวนี้มันแฉะเนาะไม่ได้ขี้ต้มเนาะยางเขาบ่ได้
อืม
เพิ่นย่างเขาบ่ได้ อืม
ก็เลยจัดให้เลย
เลยจัดให้เลย
บ่เพิ่นเลยจัดให้เลย
บึงการเนาะอยู่บึงการ
อืม อ๋อครับ
คันถืออีกเพิ่นสิเฮ็ด ยกสูงให้เฮ็ดโดมเฮ็ดหยังให้เพิ่นว่าถือหลาย
งามๆเลย
แม่น เทพื้นเทหยังให้ดีๆเพิ่นว่า
อืม ครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังรอเพิ่นอยู่แม่นเพิ่นมาแล้วบ่นั่นรถมาแล้วนั่น คันหนึ่ง อืมครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังรอนะครับ ผู้ที่สิมาขอ เลขจากมาจากบึงกาฬเดี๋ยวรออีกสักครู่เดียว เนาะอาจารย์ยา
ครับ
อาจารย์ยานี่ผมว่าอาจารย์ยาเห็นเลขอิหยังจักอย่างหนึ่งเลยนี่
มันจะมีเก่าอยู่วะ มันมีห้าห้าเก้าห้านั่น
งวดนี้ ฮะ ไหหาเก้าหาเอ้าอาจารย์ยาเห็นเลขแล้ว
นั่น
ไปซี่เบิ่ง
ใส่อยู่หม้องใด
นี่มันอยู่มัน
ไปซี่เบิ่ง
เห็นเลขตัวใด อาจารย์
นี่ห้านี่เก้านี่ห้า
ห้า ห้าเก้าห้า
ห้าเก้าห้า
อาจารย์ยาเห็นเลขหมองนี้ครับ เอฟ ซี
ถ่ายเบิ้ง
นี่เอาเบิ้ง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 เห็นตัวไหน ตัวไหนอาจารย์
คือมันหายมันติดหลายเนาะ
เอาตัวนี้หมองนี้หายบ่
หายมัน
อาจารย์ยาว่าเห็นหาเก้าหา
คือมันบ่
เห็นบ่ ไหนเอาเอามือลงต่ำๆเบิ้งหน่อยเอาจังสี่เบิ้งเอาเอา
มองนี่
เอา
นี่เห็นอยู่นี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ห้าเก้าห้านี่ นี่ห้า
ชัดบ่
ไปซี่แนวไม้ซี่แนวไม้ซี่แนวไม้เบิ่ง
เก้าห้า
ห้าเก้าห้าหายมองใด
นี่มองนี่นี่
ห้าห้าหายเก้า
นี่ห้านี่เก้า นี่ห้านี่
ห้าเก้าห้า
นี่ห้า
บ่แม่นหาสอง
อืม
นี่เก้า
ตี
อืม
นี่ห้า
ห้าเก้าห้า อะไรเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวนะให้ เอฟ ซี ผมเบิ่งนำหน่อยพิมพ์มาบอกพิมพ์มาบอกกันอาจารย์ยาเห็น ห้าเก้าห้า
นี่สุดสุดที่ในแอป
ห้าเก้าห้าเด้อไห
มือ
เพราะว่า
มือนั้นมองนี่แปดนี่สาม
อืม โอ้งวดที่แล้วเห็นแปดเห็นสามเลย
เออมือนั้น ครับบัดนี้เห็นห้าสามสองอยู่ข้างเทิงนี่
มึงถึง
ครับมันนี่มันหายแล้ว
แต่แต่หายแล้ว
หายแล้ว
มันยี่สิบเจ็ดนาทีมันบ่แม่นบ่
แต่งวดนี่เห็น ห้าเก้าห้านั่นน่ะ
ห้าเก้าห้า
โอ้บ่ฮอดบ่ฮอด
เสียงหยังห้อง
เสียงกบเสียงเขียด
ที่เขาเว้านะ
ฮะ ออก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 
มันจากนาทีนี่มันจากนาทีนี่
นี่คือเก่าเองนั่น
เห็นวะ เห็นตัวเก่าเลย
หาเก่าหาย
ห้าเก้าห้า อ่ะ เอฟ ซี เห็นตัวไหนบอกผมเนี่ยเด้อพิมพ์มาพิมพ์มาครับพิมพ์มาครับ
ผมบอก
เห็นหาเก้าห้า
เก้า
ชัดเลยบอก
ชัดเลยแนมอยู่นั่นแนมตั้งแต่ใกล้นี่เห็นเลย
โอ้ยสิบนาทีเนาะ
เห็นเลย
อ
ตกใจเนาะปันืนิ้วโป้ง
ม
ตัวนี้แหละส่งบ่ได้นี่
ครับ
สิบสิบนาทีเนาะมันถ่ายมันถ่ายจากสามนาที
ก็ เขาเว้ายากสุด บัดนี้ก็เลยบ่ได้จุดบ่ได้นั่นมันก็ ส่งบ่ได้นี่แหละ
ห้าเก้าห้า
ตัวที่ว่าสัมภาษณ์เพิ่น
หกหกแปดนี้หกแปดนี้
เพิ่นนั่งเว้าอยู่บัดนั้นได้เว้าแปดแปดแปดอยู่
เอฟ ซี คุณผู้ชม อาจารย์ยานะครับ เห็นเลข ห้าเก้าห้านั่นปิดตาเนี่ยอีกแล้วปิดตาเนี่ยอีกแล้ว
นั่น
ปิดตาเนี่ยอีกแล้วครับ
ชัดแห้งชัดแห้งเลย
จะไหนอาจารย์ ชัดแห้ง สีสีมันสีอย่าง
มันสี ดำๆเลยเนาะ
ออกสีดำดำ
สีดำๆหาเกาหาเลย
หาเก้าหาเลย โอ้ ยังอยู่คือเก่าบ่ยังเห็นคือเก่า
เป็นคือเขา
งวดที่แล้วเห็นแปดสาม
แปดสาม กับห้าสามสอง
งวดนี้เห็นหา ฮะ
ห้าสามสอง
หาสามสองกับแปดสาม
แปดสาม
อ๋อ
ผมบอกมากว่าเลขสามมีเลขสามผมบอกมักผมบอก
แต่มีเลขสามบ่ชอบงวดที่แล้วเลยบ่ซื้อ
จะซื้อออกจะได้
งวดนี้ หาเก้าหาครับ ชัดเจนชัดเจน หาเก้าหาเด้อ หาเก้าหา ชัดแท้ๆชัดแท้ๆ มองนี้เนาะเดี๋ยวให้ไปให้เบิ่งอีกเทื่อนึง นี่บ่ แนมเห็นบ่
หมดแล้วบังมือเนาะ
แนมในโทรศัพท์ดี
มันบ่เห็น <laughs> บังมือ
บ่เดี๋ยวให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนกะซั่น เห็นบ่ครับคุณผู้ชมช่วยกันพิมพ์ช่วยกันพิมพ์ พิมพ์มาเลยนะครับพิมพ์มาเลยครับโอ้ยตาแล้วสูบหญ้า สูบแล้วแล้วแล้วสูบหญ้าแล้วแล้วแล้วก็เลยมาบอกเลขเลยประเทศนี้ อืม หาเก้าหาหาเก้าหา เอาไปพิจารณาดูนะครับ
ชัด
ยังชัดเหมือนเดิม
หาเก้าหานั่นยังชัดเลย
บอก เอฟ ซี ผมเนี่ยเห็นตัวไหนเอาครั้งหนึ่ง
ห้าเก้าห้า สามสอง
อืม
กับแปดสามผมบ่มักเลขสาม
หมด บ่
ผมบ่ซื้อเอา
บ่
ออกเอาออกไปเหรอวะมันออกอีหลี
ออกออกไปออกอีหลีเลย
<laughs> มันออกอีหลีเลย
แต่งวดนี้หาเก่าหาเด้อ
โอ้ยเสียดาย
เอฟ ซีเด้อ
ห้าเก้าห้า
แนมหลายจนอาจารย์ยาห่องไห้แล้วประเทศนี้มันสัตว์แห้งโพดมันสัตว์แห้งโพด
เจ็บตาเนาะ
ครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดนำครับ ลงคลิปย่ำใดทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับ